สวัสดีหน้างานใหม่สระบุรีนะครับ งานเราหมดเลยนี่งานเรา งานเราอีกแล้ว มาหา อาจารย์สุทธิรักษ์ ต้องให้เก่งกว่าสัก รถป้ายแดงอะไรสู้รถเก่าไม่ได้ เสียของเลย อาจารย์โอไม่เคยขับคันนี้ครับ ขับไม่ถนัดเลย อือ บินยางมาได้เลย ต้อง จอดมา ไม่ประมาณเฉพาะอาทิตย์หรือเปล่าวะจอด คันนี้จอดน่าจะอาทิตย์หนึ่งแล้ว เดี๋ยวเอาของเน่าก่อนครับ น่าจะเหม็นเลยแหละ มาถึงเกือบบ่ายโมง มาซ่อมแต่เช้ากว่าจะปิดซี่ล้อปิดตู้ปิดอะไรได้ ของเน่า บะเมน เออขึ้นตู้ไหม ตัวนอกตัวนอก ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ตัวนี้ขึ้นไปเลย เออ ดึง มันแข็ง ดึงเลย ดูครับของเน่าครับ ปล่อยมันปล่อยมัน เห็นไหมมันเน่าครับ โอ้ย พ่นอ่ะสี่หมื่นนี่อันตรายเลย แล้วก็มาถึงโรงงานนะ งานเรางานเราหมดเลยงานเราอีกแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนซี่รอบใหม่ แล้วก็ ดักวงเดือนใหม่ ข้าวโพดแห้งครับ มันไม่ได้เหมือนมันแห้งเหมือนมันตายน้ำเลย มันไม่เหมือนแห้งอายุนะ ก็ไปกลับเนี่ย ไปกลับจะเต็มแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแก้อีกครับเดี๋ยวแก้อีกเดี๋ยวมีสูตรอีก เดี๋ยวอาจารย์ปล่อยวิชาอีก เห็นไหมลมลมมันเป่าครับ ลมมันมาจากท่อน้ำพุดูครับ เอ๊ะกบโตไงเลย โอ้ อาจารย์ทิ้งควันเลยอ่ะ มันมันมันไปไม่ผิวมันเพชรเจริญนะไม่รู้เป็นไร มันต้องแบบไปแบบใจเย็นๆน่ะ โอ้ ด้าน คันเร่งมันโล่งมา เออ คันเร่งมันเด้งมันร่วงเองครับต้องล็อกคันเร่งใหม่ เออวิ่งวิ่งมามัน ลงมาสองพันได้ไง มันดูเหมือนเกี่ยวง่ายแต่มันไม่ง่ายครับลม มาอยู่กับอาจารย์เหมือนเดิมอาจารย์ผม เนี่ยคันนี้เกี่ยวสู้คันนั้นไม่ได้ครับ คันนั้นเกี่ยวดีกว่า ร้อยเก้าห้าครับ แต่ว่าโคตรผิวอ่ะ ร้อยเก้าห้าพัดลมโมใหม่ เอาเรื่อยนะตันตูด ฟังเสียงพัดลมครับ โคตรหอนเลย เอออาจารย์เอออาจารย์ เนี่ยสภาพนี้มันมี limit ของมันครับมันวิ่งไม่ได้แล้ว มันลูบ แล้วก็ข้าวโพดหนา อันนี้หมูข้าวโพดยืนนุ่นเกลือเกลือ ก็จะประมาณนี้หน้างานที่ ละลีครับละลี ไม่ได้เอาเพชรเจริญมาไม่เอาผมไม่เอามา ผมต้องการให้คันนี้มันสู้คันนั้นให้ได้ ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับอาจารย์แล้ว อาจารย์จะทำยังไงให้